สนับสนุนโดยเคลล็อก เบงเบงไว้ โอวัลตินสมาร์ท
อยู่ทุก Kidzaaa เสียงเพลงพา Kidzaaa
และคะแนนที่น้องเคียวริมได้ก็คือ
น้องเคียวลิมจะใช้ลีลาการเต้นพิชิตคะแนนจากคณะกรรมการไปได้มากแค่ไหนร่วมลุ้นไปกับน้องเคียวลิมนักเต้นขั้นเทพคนนี้กันเลยครับ
เก้าสิบคะแนน
สูงมากสูงมาก
สูงมากนะครับ
น้องเคียวลิมก็ทำคะแนนไว้สูงสุดถึงเก้าสิบคะแนนเลยครับบอกได้คำเดียวว่าโชว์ต่อไปต้องทำให้เจ๋งขึ้นนะครับ
โอ้โหวันนี้ได้ชมไปแล้วนะครับสองโชว์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องไอเดียแล้วก็น้องเคียวลิมแต่คุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับเพราะว่าน้องๆที่เหลือ
ครับ ฮะ
ในรอบน็อกเอาท์นี้ความสามารถยังมีอีกเยอะแยะมากมายจริงๆห้ามพลาดเลยแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราโอวัลตินสมาร์ทนมรสมอลต์ช็อกโกแลตครับ
และอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีที่ช่องสามและช่องสามสิบสามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
บ
พี่พี่คะหนูมีคำถามอยากจะมาถามพี่พี่นะคะ
ค่ะ
สัตว์อะไรโหดสุดสุด
ปลาอะไรควายงงคะ
เอ่อปลาย่าใส่ควาย
ไม่ใช่ปลาดุก
ทำไมอ่ะ
เอางงปะล่ะ ตัวโตน่ะงงหนักเลยนะ
พี่หนูคิดไปเองใช่ไหมเนี่ย
แฟนคลับ Kidzaaa อย่าพลาดวันนี้เรามีนิทานดีๆมาแจกกับนิทานตามคำพ่อมีทั้งหมดเจ็ดเรื่องแจกกันทุกเดือนเดือนละหนึ่งเรื่องจำนวนสิบรางวัลสำหรับเดือนนี้คือเรื่องนิทานบนดินเรื่องราวของแมลงเต่าทองตัวน้อยที่ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆซึ่งสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ได้ทำงานและได้ทำความดีที่ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้ทุกวันเฉกเช่นเดียวกับแนวทางของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งทรงทำสิ่งต่างๆมากมายให้กับประชาชนของพระองค์ น้องๆหนูๆที่อยากได้ง่ายนิดเดียวเพียงเข้าไปที่ Facebook Kidzaaa แล้วโพสต์ภาพพร้อมเล่าเรื่องสิ่งที่ทำตามคำพ่อโพสต์ที่เล่าได้โดนใจที่สุดจะได้รับหนังสือนิทานตามคำพ่อพร้อมดินสอสีไม้สวยๆไปเลยสนับสนุนโดยเครือข่ายสารต่อที่พ่อทำ
ออกลีลามาซ่ากันพวกเรา